ขั้นตอนการรับและนำส่งเงินดอกเบี้ยเงินทดรองราชการในระบบ New GFMIS Thai ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการ พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สิบสอง วรรคสอง ดอกเบี้ยที่เกิดจากการนำเงินทดรองราชการฝากไว้กับธนาคารตามวรรคหนึ่ง ให้นำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน ประกอบกับหนังสือกระทรวงการคลังที่ กค ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์จุดสามทับวหกหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง การบัญชีและการควบคุมเงินทดรองราชการ กำหนดให้ส่วนราชการที่ได้รับเงินทดรองราชการถือปฏิบัติตามการบัญชีและการควบคุมเงินทดรองราชการ ขั้นตอนการบันทึกการจัดเก็บรายได้ในระบบ New GFMIS Thai Login by Soft Token เลือกระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ ระบบรับและนำส่งรายได้ จัดเก็บรายได้ นส ศูนย์หนึ่ง การรับเงินของหน่วยงาน เลือกสร้าง ระบุวันที่ ระบุประเภทการรับเงินเป็น อาร์ เอ รายได้แผ่นดิน การอ้างอิง อาร์ ตามด้วยปี พ ศ และตามด้วย Running Number ระบุประเภทของเงินเป็นเงินสดทับเช็คผลประโยชน์ ระบุจำนวนเงิน และค้นหารหัสรายได้ แปดสองหนึ่ง เลือกรหัสที่ปรากฏ ระบุคำอธิบายเอกสาร นำส่งดอกเบี้ยเงินรับฝากธนาคารเงินทดรองราชการ ไปสู่เมนูการจัดเก็บ ระบุรหัสบัญชีแยกประเภท รายได้ดอกเบี้ยเงินฝากที่สถาบันการเงิน ระบุจำนวนเงิน และอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม จัดเก็บรายการนี้ลงตาราง จำลองการบันทึก พิมพ์รายงาน ตัวอย่างใบนำฝากและใบรับเงิน ให้ตรวจสอบความถูกต้องของใบนำฝากเงินว่าระบุยอดเงินและประเภทการชำระเงินถูกต้องหรือไม่ ขั้นตอนการนำส่งเงิน ระบบรับและนำส่งรายได้ นำส่งเงิน นส ศูนย์สองขีดหนึ่ง นำส่งเงินแบบผ่านรายการ เลือกสร้าง ระบุวันที่ให้ตรงกับใบนำฝาก ระบุประเภทเงินที่นำส่งเป็น อาร์ หนึ่ง นำส่งรายได้แผ่นดินของตนเอง ระบุการอ้างอิงตาม นส ศูนย์หนึ่ง ระบุรหัสรายได้ให้ตรงกับ นส ศูนย์หนึ่ง ระบุคำอธิบาย นำส่งเงินดอกเบี้ยธนาคารเป็นรายได้แผ่นดิน ไปที่เมนูรายการนำฝาก ประเภทเงินเป็นเงินสดทับเช็คผลประโยชน์ สิ่งสำคัญคือเลขที่ใบนำฝากจำเป็นต้องระบุให้ถูกต้อง เป็นเลขคีย์อ้างอิงจำนวน สิบหก หลัก จากใบ Pay in Slip ที่ได้จากธนาคาร ระบุจำนวนเงิน จำลองการบันทึก ตรวจสอบข้อผิดพลาด บันทึกข้อมูล จะได้เอกสาร นส ศูนย์สองขีดหนึ่ง ประเภทเอกสารขึ้นต้นด้วย หนึ่งสอง กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดแพร่